สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเอาไว้ลงวันหยุดนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้น 7 Up กันนะครับเพราะว่า วันก่อนหน้านะครับถ้าเพื่อนๆมาดูเนี่ยมันก็อาจจะผ่านไปหลายวันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหน ก็อยากให้ดูเอาไว้นะครับว่าเป็นกรณีศึกษาอะไรกันว่าหากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซึ่งโอ้โห โหดมากเลยนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับที่หน้างานที่ผมเห็นตอนนี้นะครับเวลา 9:57 น.ตลาดเตรียมจะเปิดแล้ว58 นาทีแล้วนะครับตอนนี้มี ATO อยู่ทั้งหมด103ล้านหุ้น ฝั่งขายนะครับฝั่ง offer เมื่อวานเนี่ย มันปิดแบบติดฟอร์ลงมาเลยนะครับแล้วก็แรงขายเมื่อวันก่อนหน้านี่แบบต้องบอกว่ามันเยอะจริงๆนะครับและผมก็ไม่คิดว่า ATO วันนี้เนี่ยมันจะระดับ100ล้านหุ้นเลยนะคือคนอยากขายสูงมากผมบอกเลยนะครับว่าฝั่ง ATO ที่เป็น bid เนี่ยแค่12ล้านหุ้นเนี่ยคือมันแบบประมาณ 10% ของฝั่ง offer มันมีโอกาสสูงมากๆนะครับมันมีโอกาสสูงมากๆที่ มันจะติดฟอร์เลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า นี่ตลาดเปิดแล้วนะฮะ 1.25 นี่ติดฟอร์เลยนะครับติด เห็นไหมพอหลังจากเนี้ยมันไม่มี bid แล้วเอาแล้วเกิดการวิ่งขึ้นไปแล้วฮะวิ่ง แต่ใจเย็นนะตรงนี้หุ้นเบามากเลยนะหุ้นเบามากมันเบามากนะครับ เดี๋ยวผมโอ้โหเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะแต่ตอนนี้ผมขอดูหน้างานก่อนนะตลาดเปิด 1.25 ตอนนี้ 1.34 1.35 นะครับใครที่ไปสั่ง ATO ATC นะครับมันจะไป matching ที่ 1.25 ทั้งหมดไม่ว่าจะสั่งที่ราคาใดก็ตาม นะคนซื้อจะซื้อได้ที่ 1.25 คนขาย จะขายได้ที่ 1.25 เช่นกันนะครับตอนนี้มีการเด้งขึ้นมานิดหน่อย ที่ 1.35 1.34 เดี๋ยวผมว่าเรารอดูเหตุการณ์ก่อนแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมก็จะทำการเฝ้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ ticker ของหุ้นนะผมติ๊กเป็น buy sum เอาไว้นะครับแล้วก็ที่ bid offer ตรงนี้ด้วย เนี่ยพยายามเฝ้าคือถ้าเฝ้าโอ้โหมีล้านหุ้นนะมีซื้อไปล้านหุ้นนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เยอะหรอกนะล้านหุ้นก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าหุ้นมันเบา ใช่ไหมหุ้นเบาเนี่ย คือต้องบอกว่า หลายคนอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าเปิดมานะมันจะเปิดในราคาที่มันติดฟอร์เลยพอเปิดในราคาที่ติดฟอร์เลยเนี่ย คนอาจจะไม่ได้ตั้ง bid offer ไว้ในโซนแถวนั้นพอไม่ได้ตั้งนะครับแล้วมีแรงซื้อกลับคืนมานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นมันดีดซึ่งมันจะลงมาติดฟอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยจะติดฟอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ติดไหม จะเทจนติดไหมแต่ถ้าติดก็เชียร์ให้ติดเลยนะครับนะเชียร์ให้ติดเลยแล้วถ้ามีการยกอีกรอบตรงนั้นน่ะ ก็จะเป็นจังหวะในการเล่นได้นะครับอ่ะอันนี้เชียร์ให้ติดเลยนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่น่ารอดครับคือหุ้นมันน้อยมาก นะครับหุ้นมันน้อยมากผมคิดว่าน่าจะลงถึงนะครับมันรวมกันก็10 กว่าล้านเองเนี่ย น่าจะติดฟอร์นะ ลองดูนะเอ้ยใช่ไหมติดฟอร์ใช่นะครับติดฟอร์ จะถึงแล้ว เดี๋ยวก็หมดแล้วฮะล้านนี่หมดแล้วติดฟอร์แล้วนะครับนี่ หลังจากติดฟอร์ไปแล้วเนี่ยนี่จะสู้กันอยู่นี่จะสู้กันอยู่ พอติดฟอร์แล้วอย่างเงี้ย ถ้าจะเล่นสั้นๆจริงๆอ่ะมันก็มีจุดให้พอเล่นนะครับเมื่อกี้เห็นไหม นี่ของจริงจะเริ่มหลังจากนี้เพราะอะไรถ้าเกิดเราไปได้ในราคาที่มันฟอร์น่ะในวันนั้นน่ะนะในวันนั้นซึ่งมันยังเริ่มหัววันอยู่เลยนะ ตอนนี้ 10:02 น.เนี่ยมันเพิ่งเริ่มหัววัน เราจะสามารถที่จะล็อก แทบจะล็อกการขาดทุนได้เลย คือยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูใน time frame tick นะครับ ดูนะฮะโซนนี้นะฮะ โซนนี้ ตรงนี้คือราคาเปิด ตรงนี้คือหุ้นที่มันเบาแล้วมันวิ่งขึ้นไปจำได้ไหม และตอนนี้คือราคามันลงมาเหยียบฟอร์ เห็นไหม เหยียบฟอร์มันทำให้เรามีโอกาสได้หุ้นในราคาที่มันต่ำที่สุดซึ่งวันนี้มันจะลงต่ำกว่า 1.25 ไม่ได้แล้ว นะครับมันจะไม่สามารถลงต่ำกว่า 1.25 ได้เพราะฉะนั้น มันชนได้แค่นี้ การ save ของเราจะค่อนข้างสูงเราสามารถเล่นในระยะสั้นได้เพราะอะไรเพราะอันนี้มันเพิ่ง ต้นวันแค่นั้นเองครับ 10:03 น.นะเพิ่งต้นวันเรามีโอกาสที่จะ run ต่อได้เพราะอะไรเพราะตรงนี้คือ low ถูกไหมอันนี้คือ low อันนี้คือ high เดิม ถ้าเกิดมันสามารถยืนเหนือเอาจริงราคาทุนให้ได้ 1.25 เนี่ย ดีสุดหรือให้มันยืนเหนือประมาณ 1.27 เนี่ย นะครับ 1.27 มันก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นในคลื่นย่อยมากๆให้กลายเป็นขาขึ้นสามารถรันได้ ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะเล่น 3-5 ช็อตเนี่ยมาแล้ว 1.30 แล้วรอดูนะครับรอดูนะครับว่าเขาจะไปยังไงต่อเห็นไหม ดูทรงนะตรงนี้คือไฮเดิมที่ตีไว้เมื่อกี้นะครับอันนี้โลอันนี้โลมันต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วไง พอต่ำกว่านี้ไม่ได้เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวเราดูการพักการพักน่าจะย้อยกลับมา โซนนี้แล้วก็ วิ่งต่อ เราดูนะครับ กำลังพักครับ นี่กำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วจะถึงไหม จะถึงไหมถ้าก็คืออยากจะบอกงี้เวลาหุ้นน่ะมันจะขึ้นน่ะมันจะขึ้นเป็นคลื่น อย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นพอขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการพักเสมอพักเพื่อทำฐานก่อนที่จะขึ้นต่ออ่ะเดี๋ยวรอดู time frame tick เนี่ยแหละสุดยอดละนะครับสำหรับหุ้นที่มันวิ่งเร็วอ่ะอันนี้กำลังพักฐานนะครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับมันไม่ต่ำกว่า 1.25 แน่ๆในวันนี้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยมันสูงมากนะครับโอกาสกำไรเนี่ย ยังไงเกมนี้โอกาสแพ้ยากครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับเราดูว่าเขาจะสามารถทำไฮสูงกว่า 1.35 ได้หรือเปล่านะครับคือถ้าเกมนี้นะครับต้นทุนเราจะอยู่ที่ประมาณ 1.25 จนถึง 1.27 นี่ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะให้ซื้อค่อนข้าง เยอะเลยนะเห็นไหมอ่ะรอดูการขึ้นต่อ นะครับมันคงขึ้นไม่ไกลหรอกนะ คิดว่าคงขึ้นได้ไม่ไกลการเล่นแบบนี้เราเอากำไร 3-5 ช่องก็ได้ นะ ประมาณนี้แหละครับ 3-5 ช่อง อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ 1.31 นะครับตอนนี้ 10:05 นาที เห็นไหมยังจะเล่นหุ้น IPO แต่ว่าเป็นหุ้น IPO ที่มีเบลอ่ะก็คือโอกาสในการหลุดเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าจะต้องเล่นไวนิดนึงนะคืออย่าไปค้างไว้นะครับถ้ามันจะลงติดฟอร์นะสมมุติว่าวันนี้จนแล้วจนรอดสุดท้ายนะโดนกดราคาแล้วก็ลงมาติดฟอร์อีกครั้งหนึ่งอ่ะ วันถัดไปโอกาสที่มันจะลงต่อมันจะสูงมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นเกมอย่างเงี้ยเล่นให้จบภายใน day ดีที่สุด นะครับ เพราะว่าหลังจากจบวันเนี่ยมันจะไม่มี bell ที่ 1.25 แล้วนะ <laughs> bell มันจะไปเริ่มใหม่คือไปเริ่มข้างล่างซึ่งก็จะอาจจะมีการลบไปได้ถึง 30% ของวันนี้นะครับตอนนี้ 1.3 อยู่นะ กำลังสู้กันอยู่นะครับกำลังสู้กันอยู่ รอดูนะว่ามันจะรันไปได้เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้ก็คือแนวต้านเดิมนะครับประมาณ 1.4 นะประมาณเนี้ยเผื่อใครยังไม่รู้นะครับสำหรับ time frame tick เนี่ยก็คือ 100 matching นะครับนี่เห็นไหมว่ามีการ match เนี่ย100 matching เนี่ยมันจะสร้างแท่งทันที 1 แท่ง นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจเวลาว่าจะต้องเป็น1นาที10วิ50วิเหรอไม่สนใจ คือมี100 matching ที่กี่วินาทีก็ตามเขาจะมีการสร้างแท่งขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็น time frame ที่ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วมันจะเหมาะกับหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายมาก หุ้น IPO โซนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครื่องมือที่จะสามารถดู time frame tick ได้เนี่ยมีเฉพาะ ตัว Finansia Hero เท่านั้นนะครับ คือเครื่องมืออื่นจะไม่สามารถดูใน time frame ที่มันเล็กขนาดนี้ได้ ใครที่อยากจะใช้ก็สามารถใช้งานได้นะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ ก็เปิดพอร์ตเอาไว้แล้วก็คุณจะสามารถใช้เครื่องมือได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดพอร์ตในตรงนี้ ก็แน่นอนเขาก็ไม่ได้ให้ใช้เครื่องมือนะครับ แต่ว่ามันไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่าย คืออยากให้เอามาใช้แล้วก็เราจะมีความได้เปรียบนะครับ ถ้าเกิดเครื่องมือเรายิ่งเร็ว ยิ่งข้อมูลละเอียดนะครับ ความได้เปรียบก็ยิ่งจะมี รอมานานแล้วนะฮะ ไม่ไปสักทีเลยครับนะ1.33 รอบนี้ขอให้กระทุ้งขึ้นไปนะฮะ เฮ้ย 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 เมาแล้ว เมาแล้ว3ล้านหุ้น3ล้านหุ้นตรงนี้ นี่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 ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ นะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ตาดีเหลือเกินนะเมื่อกี้ อ่ะต้านเดิมนะฮะ อ่ะ แนวต้านเดิม อยู่โซนประมาณ 1.39 1.40 เนี่ย คิดว่าน่าจะแตะได้นะครับ ใช้เป็นเป้าในการขายก็ได้ ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน เราคงขายในราคาที่สูงสุดไม่ได้ แต่เราสามารถตีแนวรับแนวต้านให้มันคมๆได้นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ จะถึงไหม 1.37 แล้วฮะ 1.37 หมดแล้วไปที่ 1.38 แล้ว 1.38 แล้วฮะ มีอยู่2,700,000 หุ้น ตรงนี้หมดไหม หมดไหมเหลือ1ล้านหุ้น หมดแล้วฮะ ไปที่ 1.39 1.39 นี่ถึงจริงๆ เห็นไหม1.39 มี 3 ล้านหุ้น เหลือ 1 ล้านหุ้น หมดไหม โอ้มีคนเทลงมานะฮะ มีคนเทลงมา อ๋อ มีคนเทลงมา ก็คือสุดแล้วฮะ สุดตรงนี้ แต่ก็มันก็คือแนวต้านเดิมนะ นี่แนวต้านเดิมถึงพอดี นะครับ แล้วก็ย่อลงมาอีก นะครับ แต่ถ้าในชุดทั้งหมดนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้น มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test high เดิมอยู่ แต่ส่วนตัวนะ เป็นผมขายทิ้งแล้วนะครับ นะ เพราะเราเล่นใน day นะครับกำไรเท่าไหร่ก็เอา เป้าประสงค์คือกำไร นะ ตรงนี้ก็ได้แค่ดูต่อนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อ อันนี้คือแนวรับของเขาเห็นไหมอันนี้คือแนวรับนะครับ ใครที่จะ run trend ก็สามารถยก stop loss ได้นะ 1.25 นะครับ 125 ก็ยก stop loss นะครับ อยู่ที่โซนประมาณ 1.27 และโซนนี้เดี๋ยวให้เขาทำฐานตรงนี้ก่อน ยังไม่รู้นะว่าจะสร้างเสร็จตรงไหน แต่ถ้าเกิดทำฐานแล้วมีการยกได้นะครับ เขาก็จะทำการยก stop loss ขึ้นไปตามนะครับตอนนี้เวลา 10:10 น.แล้ว ก็น่าจะ พอแล้วเนาะ ไม่เฝ้าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจบเกมยังไง แต่ว่าเอาเป็น trick แล้วกันในอนาคตถ้าเกิดเจอหุ้นในลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอามาทำดูนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ